สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านนะครับอยู่กับผม gongza กันอีกแล้วนี่ท่านกันในเกม POLYGON นะครับซึ่งเป็นเกม FPS นะครับเล่นฟรีใน Steam นะครับผมก็เพิ่งไปเห็นมานะครับก็ลองมาเล่นดูนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกมากเลยนะครับแถมภาพสวยมากๆด้วยซึ่งภาพในตอนนี้ที่ผมปรับนะครับก็เป็นภาพที่อยู่ในระดับ Ultra นะก็สูงสุดของเกมแล้วนะครับผม ก็เรียกได้ว่าภาพสวยมากนะครับสวยจริงนะครับผมก็ก่อนที่ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับซึ่งเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผมในส่วนของเซิร์ฟนะครับก็สำหรับใครอยากสร้างเซิร์ฟก็ต้องเป็นพรีเมียมเท่านั้นนะครับต้องเติมต้องเปย์นะครับเพราะว่าในส่วนของปืนเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีไม่เยอะด้วยนะครับคือถ้าเราไม่เปย์ก็ไม่ได้ปืนดีๆนะครับเพราะว่า shop เนี่ยคือต้องใช้เงินจริงนะครับในส่วนของ VIP ในส่วนของ weapon ต่างๆนะครับก็คือต้องเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะปลดเลเวลแล้วก็ถึงจะซื้อได้ครับก็ใช้เงินในเกมได้แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยนะแต่ถ้าเกิดใครเปย์ก็ซื้อได้เลยนะครับผมซึ่งเราไม่ซีเรียสครับเราใช้ฝีมือทดแทนเอาฮะ <laughs> ลุยมาครับผมโอเค ไอ้ด่านนี้ผมไม่เคยเล่นนะเนี่ยนี่ครับดูภาพครับนี่คือภาพ ultra นะทุกคน สวยไหม <laughs> แม้ว่าถ้าถือมืออาจจะแปลกๆหน่อยนะแต่ว่าสวยมากนี่คือผมปรับไอ้นี่ได้แหละผมปรับ ในส่วนของ field of view มันกว้างด้วยครับมันก็เลยจะมองยากๆหน่อยนะฮะ มีคนถามด้วยเปลี่ยนอาวุธยังไงนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับนี่ map ค่อนข้างโอเคเลยนะ ซึ่งยิงกันตายค่อนข้างง่ายนะสำหรับผมว่าเป็นเกมที่ยิงตายกันง่ายมากนะ ปุ๊บปุ๊บตายปุ๊บปุ๊บตายเลยนะ ตายไวนะครับเกมนี้ ไม่ใช่เกมที่แบบโอ้ยิงกันกว่าจะตายไม่ใช่นะครับยิงกันแป๊บเดียวครับ โอ้ยใส่กล้องมายิงยากจัง <laughs> ผมว่าใส่ iron sight น่าจะง่ายสุดแล้วจริงเข้ามาไปก่อนฮะ เข้าหมดครับ โอเคฮะกด G ปาระเบิดครับ เกมนี้เล่นฟรีใน Steam เด้อย้ำอีกทีนะครับเผื่อ มีคนถาม อุ้ย2ตัว ได้ตัวนึงครับโอเคอยู่ นี่คือยึด3จุดแล้วเราเข้ามาในห้องก็คือจะแพ้แล้ว <laughs> เกิดมาที่ C เสียงปืนอาจจะก้องแก้งก้องแก้งหน่อยนะก็แหมเกมฟรี ภาพขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วทุกคน กำลังพืชเลยข้างหน้ามีข้างหน้ามี ตายเพื่อน เหมือนขวาจะมีนะเกมนี้เอียงซ้ายเอียงขวาด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบที่ดีเลยนะ reload จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สามารถเล่นรอ Battlefield ได้นะแม่แต่จริงภาพสวยนะถ้าเทียบกับเกมฟรีอ่ะผมถือว่าภาพโอเคเลยนะครับ What <laughs> อะไรวะเนี่ย ปะ โอเคบีได้แล้วฮะ มีจุดเติม supply ด้วยนะครับทุกคน โอ้โหพี่อยู่ตรงนี้เลยเหรอ อ้าวเพื่อนยิงกันเอง <laughs> นั่งเนียนเลยเมื่อกี้ ตายครับ อุ้ยมัน warp อ่ะทำไมมัน warp <laughs> ทำไมมัน warp ping เยอะนะเพราะว่าตอนนี้ ping ผมอยู่ที่ประมาณ140กว่านะครับ อย่า warp ดิเพื่อน ตายเย้ยอย่า warp อย่า warp reload ปืนก่อน ไหนแล้ววะ ตายสวยอยู่ ข้างหน้ามีคน สองตัวไปดิครับแม่เกือบตายผมไม่เป็นไรฮะสู้ได้อยู่ บอกเลยว่าเกมนี้เกมฟรีครับภาพสวยมาก นี่ทำอะไรเพื่อนงอไงล่ะครับ มาดิครับเพื่อน มีเปล่ามีเปล่าขอให้มาโหภาพอย่างสวยสวยจริงข้างหน้ามีคนปะ โอ้ยอยู่นู้นนู้นเต็มเลยนู้นฐานเกิดครับนู้นฐานเกิดมัน นั่นอะไรเพื่อนเนียนเหรอ โหถ้าอยู่มุมนี้แล้วมี sniper นะบอกเลยว่ายิงมันแน่นอนนะจริงๆมีคนตายไหมไม่ตายโอ้เหลือ14เกมนี้นอนไม่ได้นะรู้สึก มันกดนอนไม่ได้นะได้แค่นั่งนะ เฮ้ยนั่นขวานนั่นคนนี่ว่าอุ้ยตายสวยอยู่ขอบคุณมากครับสำหรับ assist งานศัตรูอุ้ย headshot 2ตัวเลยวะ เป็น headshot ว่ะโคตรมีใครยิงวะ มาดิเพื่อนเกือบแล้วผมเกือบตายแล้วเมื่อกี้ ไหนวะ ได้อยู่ได้อยู่กดไปก่อนกระสุนเยอะครับกระสุนเยอะมากไปครับนี่เราเข้ามากลางเกม20 kill โอเคแล้วนะ <laughs> ไม่เรียกว่ากลางเกมมันเรียกว่าเกือบท้ายเกมแล้วครับ เรียกกลางเกมมันดูดีเกินไปเลยเพราะมันจะจบแล้วนะเมื่อกี้ ตายไปเพื่อนแม่แล้วก็ว่าหายไปไหน ตายครับ ตาย reload ปืนนี้อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเพราะว่า เน้นนิ่งนะ เน้น control นะครับผม โอเคฮะโอ้แล้วขึ้นขวามือมีคน โอ้เยอะเยอะโอ้โหยิงติดฮะ <laughs> เมื่อกี้ติดที่กำบังครับมาเลยเล็งไม่ได้ครับ ว่าไงครับ วัดได้นะครับวัดได้โอ้นี่วัดไม่ได้ครับ กำลังยิงอีกตัวหนึ่งอยู่ไม่ก็เรายิงมันมายังอ่ะ เอาไม่เห็นกันเหรอเนี่ยอะไรกันวะเนี่ยเพื่อนซ้ายก็มี ขวาก็มีโอ้โหแต่ยิงซ้ายไปก่อนแล้วเมื่อกี้ แพ้ครับไม่เป็นไรครับเกมแรก warm เหรอ warm เหรอมาลุยกันต่อครับส่วนใหญ่ห้องเราเจอก็ ping ประมาณ150กว่าๆนะ โอเคเกมนี้ไม่รู้เราเข้ามาก็โอ้ บ้าไปแล้วเพื่อนๆอ่ะผมลืมเปลี่ยนปืนเอาช่างมันครับไม่เป็นไร ลุย เข้าไปก่อนฮะ ตาย reload สวยอยู่ โอ้ย เพื่อน <laughs> โดนแล้วเรียบร้อยครับ ว่าเราไปขวาไม่ได้ว่ะ ไปซ้ายไม่ได้โอเคตายสวยอยู่ ไปซ้ายไม่ได้ครับเราต้องมาขวาอย่างเดียว นั่นไงคน ตุ๋ยหลังนี่ครับจุดบีอยู่ข้างหน้าครับ ตายเพื่อน สวยอยู่ reload คือเสียงมันฟังยากนี่คือเสียงมันเบามากนะเสียงฝีเท้าเกมเนี้ย อ๋อเพื่อนเราเอง ตาย reload มีอีกปะ B เคลียร์แล้วนี่ B ได้แล้วนี่ ตัวลาย ข้างหน้ามีศัตรู เราเสีย A อีกแล้วบ้าเอ้ย อุ้ย enemy kill ว่ะ ว่าไงเพื่อนตายโอ้ ข้างหน้ามีคนครับได้ยินเสียงอยู่ นี่ยิงไม่เล็งด้วยมาเด้ hip fire you know hip fire นะ โอเคครับ reload ว่าไงครับเพื่อนวิ่งมาอย่างนี้ เพลินไหมเพื่อน ไหนวะ นั่นเพื่อนเราเอง ปาระเบิดมาแปลว่าฝั่งนี้นะ ผมเห็นละอุ้ยระเบิดเกือบตาย ถอยก่อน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  โอเคครับผมเหลือ7ฮะตอนนี้ แต่เลือด regen ได้ก็โอเคครับง่ายอยู่ ไม่ต้องมีพวกแบบพยาบาลนะ <laughs> อยู่แป๊บเดียวครับเดี๋ยวเลือดก็ฮิวเอง ว่าไงเพื่อน อุ้ยระเบิดอุ้ยรอดอยู่ ติดไอ้นี่ฮะติดจุด ตายโอ้ย2 นัด ตรงนี้มีคนนี่หว่า เอามันยังไงเนี่ยเอ้ยเข้าไปยังไงวะเนี่ย ตายยังอ่ะข้างบนเหรอ นี่อะล่ะเพื่อนแม่ชิวใช่ โอ้มุมนี้โอเคอยู่นะ ตายเอ้ยมุมนี้โอเคแล้วครับได้มุมยิงละ ได้มุมยิงละ มาดิครับเพื่อน จะเอาผมหมอจะเอาผมหมอเอาเรื่อง25แล้ว คุณครับอุ้ยไม่น่าออกไปเลย <laughs> กระสุนไม่มีไม่ใช่กระสุนนะเลือดไม่มี เอ้ยขึ้นมาข้างบนเกือบแล้วเกือบโดนศัตรูยิงตายแล้วผม โอ้โหตึกนี้ดีมากเลยเนี่ยถ้ามี snipe นี่ ตายครับยิงฟรีเลยอะจริง มาดิเพื่อน อุ้ย <laughs> โดนสวนตายเลยผม ว่าไงเพื่อน ยิงไม่โดนเพราะว่ามันติดครับ มุมมันติดทำออกมาได้ดีนะผมว่ามองผมไปก่อนเลยเปลี่ยนฝั่งไปเอาซีกันดีกว่าเพื่อน อุ้ยเกือบ ตายได้อยู่ regen เลือดก่อน regen เลือดก่อนข้างหน้ามีแน่ข้างหน้ามีแน่ ตายโอ้ยิงฟรีเลยมา เราพาเพื่อนกลับมาแล้วเราพาเพื่อนกลับมาแล้ว อุ้ยศัตรูตายหนึ่งมีอีกปะผมเห็นอยู่เมื่อกี้ผมเห็นอีกตัวหนึ่งฮะ ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง ตาย reload โอเค ตายโอ้ย เริ่มเข้ามือแล้วเริ่มเข้ามือแล้วเริ่มเล่นได้แล้วทุกคน มองมาครับมองขวาไว้เราอ้อมขวาแล้วอ้อมขวาแล้ว เฮ้ยมีคน ยิงช่วยเพื่อนแต่เพื่อนตายไปแล้วครับ อะไรหรือเปล่าไม่รู้เอาตัวนี้ก่อน เข้าไปก่อนครับ อุ้ยสองตัว ตัวซ้ายผมก็ยิงไม่โดนเมื่อกี้โทษที ขึ้นบนดีกว่าครับจุดนี้จุดดีเอาไว้เคลียร์ศัตรู เพื่อนสวัสดีครับ ว่าไงครับเพื่อน ตายมีอีกเปล่า ปลดล็อกอีกแล้วปลดล็อกอีกแล้ว โอ้ sniper ว่าไงเพื่อนโอเค มีตัวข้างในปะ อุ้ยกระสุนหมดพอดีโหนัดสุดท้ายครับเลือดเหลือ4เลย เกือบแล้วผม อีกตัวหนึ่งครับสวยอยู่ดีนะมันหายิงไม่ทันถ้ายิงทันผมตายแล้วน่ะ เรียบร้อยโอ้โห แพ้อีกแล้วครับทุกคนเสียใจไม่เป็นไรครับเรายิงได้ สกอร์ดูไม่ได้ด้วยจบเกม <laughs> แต่ก็มันอยู่อีกสักเกมนั้นผมเล่น AK บ้างแล้วกันโอเคผมเข้าเกมมาแล้วโอ้โหเรียกได้ว่า เข้ามาคือสกอร์หายอีกแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆในส่วนของเกมมันไม่สามารถดูสกอร์ได้นะครับแบบว่าจะเข้าห้องไหนตอนนี้สกอร์เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ โอ้ยเพื่อนเกือบตายเลือดเหลือ36ครับ มาครับอู้มันไม่ตายโดน AK เข้าหัวเลือดผมเหลือ30กว่าแล้วเมื่อกี้น่าจะมีคนอยู่ครับมีแหละไม่งั้นมันไม่ขึ้นอย่างนี้หรอกครับ ว่าไงเพื่อนเพลินเลย ตรงนู้น2ตัว สวยอยู่ kill assist ครับ reload ชักอย่างเท่ ประตู1ตัวตายด้วยโอเคสวย คือ AK นี่มันเป็นปืนที่เรามันขึ้นชื่ออยู่แล้วครับว่ามันแรงอะเนาะ ข้อเสียมันก็คืออาจจะดีดไปหน่อยก็นั่นเองครับคุมยากหน่อยฮะแต่ถ้ายิงโดนคือบอกเลยว่าเจ็บ ข้างหน้าครับตายอยู่ครับ last shot เพื่อนครับผมอุ้ยข้างบน ตายครับ สวย reload ไม่เพื่อนเดินเพลินเลยเย้ยมีตัว high ground สุดๆฮะ เพื่อนยิงก่อนเหรอวะเพื่อน ตายครับข้างหน้ามีคน สวย กระสุนหมด ตาย โอเค ควางไปก่อน ฮึบ เพื่อนเล็งสวยอยู่ ฝากด้วยเพื่อน ได้ซิดด้วยว่ะ โอ้ข้างบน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 ยิงมา ย้ายหินก่อนย้ายหินก่อนย้ายหินก่อนฮึบมา โอ๊ยมีคนยิงผมมา โอ้โหยืนเท่เลยเพื่อน มีคนอีกไหมฮะเล็งรอไว้ก่อนฮะ ตายโอ้ <laughs> มุมนี้โดนยิงง่ายมากครับ ว่าไงเพื่อนตายครับสวยอยู่ โอเคเพื่อนเรายิงนะโอ๊ยศัตรูมีทางขวามีทางซ้ายทางซ้ายขวาหรือวะฮึบความเปิดก่อน ความเปิดครับ ตายผมเล็งรออยู่ ดันครับ reload ให้เต็ม reload ให้พร้อม ผมวิ่งขึ้นมาแล้วครับ ตายครับ อุ้ยเพื่อนเลยเหรอตกใจ มีตัวครับ สวยอยู่ครับเพื่อน ตาย มันเกิดไม่ได้แล้วปะใช่ ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน ยิงฟรีเลยนะเราได้ยินเสียงสไนไง ต้องมาเอาหน่อยฮะ โอเคครับยึด A คืนครับ ยิงเป็นชุดไปครับยิงเป็นชุดไปฮะ โอ้ ไม่ครับยิงแบบยิงเป็นโปรเลยผมบอกเลย <laughs> ยิงฟรีเลยผมบอกเลยกระสุนคือมันเยอะครับจริงๆกระสุนค่อนข้างตรงด้วยนะเกมนี้นะ เห็นไหมกระสุนมันตรงครับยิงง่ายครับจริง ขอแค่ตาดีๆหน่อยนะนี่เราดักฐานเกิดมาแล้วทุกคนนะฮะสกอร์พลิกโอ้ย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  อุ้ยมีคนมาหรือผมไม่เต็มอ่ะไม่ผมยิงมันตายแล้วเมื่อกี้ อยู่ไหนวะ นี่ยังไงล่ะตายครับ สวยเพื่อน หมดยึดคืน ตายไหมเพื่อน30 damage ครับผม ลงมาไล่ยิงมันดีกว่าผมว่าอยู่ข้างบนมันไม่ค่อยเล่นยากเท่าไหร่ เล่นยากแหละไม่ค่อยแล้ววะเห็นไหมสกอร์พลิกสกอร์พลิกไหมครับทุกคนคิดว่าจะพลิกไหม มันน่าจะเผ็ดอยู่นะถ้าพลิกว้ายโอ้ไงฮาเกินโอ้สกอร์เรากลับมา300กว่านะ ข้างหน้ามีอ่ะ ตายครับ reloading โอเค ว่าไงเพื่อน มาระยะไกลก็ยิงได้นะครับ โอ้ใครยิงเอาข้างหลังเลยครับ <laughs> ตายหน้าจุ่มเลย โดนแต่ไม่ตายอ่ะโอเคเพื่อนฆ่าแล้ว ยิงตัวหลังก่อนครับ เคลียร์ไหมน่าจะเคลียร์ข้างหน้ามีคนยิงปะ แต่ว่าดีแล้วเกมนี้ไม่มีนอนอ่ะถ้ามันนอนน่าจะมองกันไม่เห็น ความเบื่อไปแล้วตายพอดี ว่าไงเพื่อนเพลินเลยวิ่งเพลินเลย โอ้มีคนยิงผมว่ะ ตายครับแม่ชิวศัตรูอ๋อเพื่อนเรา มันเข้าเอเฮ้ยมันเข้าเอแล้วนี่หว่าเพิ่งเห็นไม่ได้ดูจุดเลยผม ไปไหนเพื่อนโอ้ โดนเลยวะเนี่ย AK ครับ แพ้หูแพ้คะแนนนิดเดียวเองไม่เป็นไรครับก็วันนี้วันนี้แล้วกันนะสำหรับเกม Polygon นะครับก็เป็นหนึ่งเกมที่สนุกมากนะครับใครอยากเล่นก็ไปโหลดเล่นได้เลยครับใน Steam นะครับเกมฟรีนะครับทุกคนโอเควันนี้วันนี้แล้วกันครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ เป็นกำลังใจให้gongzaด้วยครับผมแหมพูดเร็วเหลือเกิน <laughs> สวัสดีครับ